โครงการโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่าได้ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นปีที่ครบรอบการก่อตั้งครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของการดำเนินธุรกิจโอสถสภา โดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือและหยิบยื่นโอกาสให้กับผู้ยากไร้ให้สามารถยืนหยัดอยู่ได้อย่างยั่งยืนและต้องการสร้างวัฒนธรรมแห่งการให้อันเป็นหนึ่งในปณิธานจากชื่อเดิมของโอสถสภาที่มาจากคำว่าเต็กเฮงหยูซึ่งแปลว่าการเจริญโดยการช่วยเหลือผู้อื่น โดยโอสถสภาได้คัดเลือกเครือข่ายคนทำดีเพื่อทำหน้าที่เป็นสะพานบุญในการส่งต่อความช่วยเหลือจากโอสถสภาสู่ผู้ยากไร้ ปัจจุบันโครงการโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่ามีเครือข่ายทั้งสิ้นจำนวน สิบสาม เครือข่ายจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ เพื่อร่วมอุดมการณ์และนำไปสู่เป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือการทำให้ผู้ยากไร้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งกว่าเดิม จากวันนั้นถึงวันนี้โครงการโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่าได้มีการช่วยเหลือสนับสนุนทั้งด้านงบประมาณให้กับทุกเครือข่ายเพื่อให้สามารถดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ตามที่โครงการตั้งไว้ นอกจากนั้นยังทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดมความคิดและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทั้งทางตรงและทางอ้อม รวมถึงการศึกษาดูงานในพื้นที่ต่างๆด้วย ในปีที่ผ่านมาคณะกรรมการบริหารโครงการได้ให้นโยบายในการทำงานเชิงรุกโดยให้เครือข่ายนำเสนอแผนงานที่สามารถตอบโจทย์และแก้ปัญหาทางสังคมพร้อมทั้งช่วยเหลือผู้ยากไร้ในบริบทที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้จัดทีมงานจากส่วนกลางเพื่อลงพื้นที่และเก็บข้อมูลความคืบหน้าของโครงการมานำเสนอต่อคณะกรรมการบริหารโครงการเป็นระยะรวมถึงการที่คณะกรรมการบริหารโครงการได้ร่วมลงพื้นที่เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจตลอดจนติดตามความคืบหน้าของแผนงานในแต่ละเครือข่ายอีกด้วย โดยในปีที่ผ่านมาทางเครือข่ายคนทำดีทั้ง สิบสาม เครือข่ายได้ทุ่มเทและดำเนินงานตามแผนงานต่างๆที่ได้นำเสนอไว้ดังนี้ โครงการโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่าจะไม่สามารถสำเร็จลุล่วงได้ถ้าขาดพลังความร่วมมือตลอดจนทีมงานที่แข็งแกร่งจากทุกเครือข่ายที่ร่วมกันยืนหยัดภายใต้อุดมการณ์เดียวกันนั่นก็คือการทำให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งกว่าในวันนี้และตลอดไป